พระคาถาชินบัญชร สมเด็จพระพุฒาจารย์โต พรหมรังสี วัดระฆังโฆสิตาราม ปุตตะกาโม ละเพปุตตัง ธนกาโม ละเพธนัง อัตถิกาเยกายะยายะเทวานังปิยตังสุตวา อิติปิโสภควายะมะราโช ราชาโนท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขังอาระหังสุขโตนะโมพุทธายะ ชยาสนาคตาพุทธาเชตวามาลังสวาหานังจตุสัจจาสพังละสังเยปิวิงสุนลาสภา ตันหังกลาทโยพุทธาอัฏฐวีสตินายกาสัพเพปฏิตาไมหังมัตตเกเตมุนิสลาสีเสปฏิโตไมหังพุทโธธัมโมทวิโรจเน สังโฆปฏิโตไมหังอุเลสัพพคุณากโลหทัยเยเมอนุรุทโธสาลีปุตโตจะทักขิเน โกนทัญโยปิติภาคสมิงโมคลาโนจะวามะเกทักขิเนสวเนไมหังอาสูงอานันทลาหุโลกัสสโปจะมหานาโมอุภาสุงวามะโสตะเก เกสันเตปิติภาคสมิงสุริโยวะปะพังคโลนิสินโนสิริสัมปันโนโสภิโตมุนิปุงคโวกุมาลกัสสโปเถโลมเหสีจิตตวาทโกโสไมหังวัฒเนนิจังปฏิสาสิคุณากโลปุณโนอังคุลิมาโลจะอุปาลีนันทสีวลีเถลาปัญจอิเมชาตานะแลเตติลกามะมะ เสสาสีติมหาเถลาวิชิตาชินะสาวกา เอเตสีติมหาเถลาชิตวันโตชิโนลสาชะวันเตชะ วันตา สีละเตเชนะอังคะมังเคสุสันทิตา รัตนังปุระโตอาสิทักขิเนเมตตสุทกัง ทัชกังปฏิโตอาสิวาเมอังคุลิมาละกังขันธโมละปริตัญจะอาตานาติยะสุทกัง อากาเสชะทนังอาสิเสสาปากาละสันสิตาชินานาวะละสัญยุตตาสตปากาละลังกตา วาตปิตาทิสัญชาตาพาหิละชัตตุปัทวา อาเสสาวินิยังยันตุอนันตชินเตชะสาวัฏโตเมสกิเจนะสัทธาสัมพุทธปัญชเล ชินะปัญชละมัชฌัมหิวิหะลันตังมหีทะเลส สัทธาปาเลตุมัง สัพเพเตมหาปุริสาสภา อิเจวะมันโตสุขุโตสุลโข ชินานุภาเวนะชิตุปัทโวธัมมานุภาเวนะชิตาลิสังโฆสังฆานุภาเวนะชิตันตลายโย สัทธัมมานุภาวะ ปาลิโตจะลามิชินะปัญชเลตี